บริหารจัดการหมู่บ้านจัดสรร บริษัทพรีมอินเตอร์เกตแมเนจเมนท์ ธุรกิจที่ให้บริการ การจดทะเบียน การบริหารจัดการ การเป็นตัวแทนด้านการตลาด รับเป็นตัวแทนนายหน้า การบริการงานระบบวิศวกรรม การบริการงานสวนและภูมิทัศน์ งานกฎหมาย ให้คำปรึกษาและแนะนำ การบริหารจัดการนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรร ขอบเขตการให้บริการ ด้านการซ่อมแซมและบำรุงรักษา ด้านบุคลากร ด้านการแจ้งหนี้และเร่งรัดจัดเก็บ ประชุม ด้านรายงาน ด้านกฎหมายและนิติกรรม ต่อสอบถาม